<laughs> ฝนตก หวายฝนตก <laughs> ทำอะไรคะ
นอน
ทำอะไรนะคะ อะไรอะลูก จมูกบี้หมดแล้ว อะไรเนี่ย ดูฝนเหรอลูก ดูฝนเหรอคะ ดูฝนแล้วมันอารมณ์ดีอย่างนี้เลยเหรอคะ อ้าว
ดูไปทำไมวะ
เหรอ โอเค
ไม่สบายดีหรือเปล่าคะ
แม่สบายดีค่ะ นาตาชาสบายดีหรือเปล่าคะ
ไม่เจ็บไม่ป่วยค่ะ
โอ้ย สบายดีเหรอคะ
สบายดีค่ะ
โอ้ แม่ดีใจที่หนูสบายดีนะคะ
ดูดู ดูดูคลิปนี่แหละ
อยากอยากดูคลิปตัวเองไปดิสนีย์แลนด์เหรอคะ อยากดูตอนตัวเองไปเล่นอะไรคะ
อยากดูตอนไปเล่นนี้เหมือนตอนเด็กๆเหมือนตอน
หรอ เหมือนตอน baby เลยเหรอลูก อ๋อเล่นอย่าง